กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กด, like, กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ่ะคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยลาวพัฒนาแนวทางหวยลาวพัฒนาวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ เตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่7สิงหาคม

สองสองสองสามศูนย์สามหนึ่งสามสอง 8 0 8 4และ8 7ชุด3ตัว6 8 7 6 2 2 2 8อสและ3 8 0เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องกูรูเลขเด็กด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ <Yeah. S 1> เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ